สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับยูและช่องบะหมี่รีวิวนะคะสำหรับวันนี้นะคะยูจะมาอัปเดตว่าน้องเห็ดของเราบานแล้วค่ะ น้องเห็ดเยื่อไผ่ของเราบานแล้วเย่เย่เย่ตามมาดูกันเลยค่ะ สำหรับใครที่ดูคลิปที่ผ่านมานะคะ จะเห็นว่ายุลงคลิปไว้เป็นน้องเห็ดของเราที่ออกมาแบบดอกตูมๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากผ่านมาได้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ น้องเห็ดของเราก็บานแล้วค่ะ ตามมาดูกันเลย นี่เลยนะคะ น้องเห็ดของเราก็จะบานแบบนี้เลยนะคะ ออกมาออกมาจากดอกประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ ตรงกลางนะคะจะเป็นก้านดอกก็จะมีคล้ายๆฟองน้ำนะคะ สีขาวๆเลยนะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นดอกเห็ดนะคะ ที่เขาออกมาจาก ดอกตูมๆนะคะ ที่ยูเคยถ่ายคลิปไว้ให้ดูเนาะตอนต้นคลิปนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่ามีนะคะนี่เลยเขาออกมาเป็นดอก ดอกเห็ดแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของเห็ดที่เริ่มบานแล้วนะคะ จะยังไม่มีเยื่อไผ่สีขาวๆหรือว่าที่เราเรียกว่าร่างแหออกมาเลยนะคะ เขาจะค่อยๆออกมาทีหลังนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก สามสิบ นาทีนะคะ ร่างแหตรงเนี้ยสีขาวๆตรงนี้นะคะ เขาจะออกมาจนเต็มดอกเห็ดเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเขาจะค่อยๆเริ่มออกมาทีละน้อยนะคะ จากดอกเห็ดนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก สามสิบ นาทีนะคะ ร่างแหสีขาวๆนะคะ ตรงที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ จะค่อยๆเริ่มออกมานะคะนี่เลยค่ะ ร่างแหของเรานะคะ ออกมาจนเต็มดอกเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณสัก สามสิบ นาทีนะคะ เราก็จะได้เห็ดร่างแหที่มีหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ จะเห็นว่ามีทั้งมดแมลงต่างๆนะคะ เขาจะเข้ามาที่ดอกเห็ดนะคะ เพราะว่า ตัวดอกเห็ดด้านบนนะคะ ที่เป็น หมวกด้านบนนะคะ จะเป็นสปอร์นะคะ ก็จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงเนาะ เพื่อเป็นการดึงดูดแมลงนะคะ หรือว่ามดต่างๆนะคะ เพื่อช่วยในการ กระจายพันธุ์ให้กับเห็ดเยื่อไผ่นะคะ ตามธรรมชาติเนาะ เขาก็จะ มีลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของที่เป็น สปอร์ด้านบนเนาะ แล้วก็จะมีส่วนของเยื่อไผ่นะคะ แล้วก็จะเป็นโคนต้นเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวยุจะพาทุกคนไปดูวิธีการนำเห็ดเยื่อไผ่ไปกินกันนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นเห็ดเยื่อไผ่ที่เราเก็บมาได้ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นไล่หลายดอกเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้เห็ดเยื่อไผ่มานะคะ เราจะนำมาแยกส่วนนะคะ เราจะนำส่วนที่เป็นสปอร์ด้านบนนะคะ แยกออกไว้เลยส่วนหนึ่งนะคะ เราจะนำส่วนนี้ไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็สามารถนำไปทำไป ปรุงยาก็ได้นะคะ ก็ในส่วนของตรงนี้เนาะ แล้วก็เราจะนำส่วนที่เป็นเยื่อไผ่ตรงนี้นะคะ มาทำอาหารค่ะ วิธีการทำอาหารก็เราจะต้องนำไปทำความสะอาดให้ ให้น้องเห็ดของเราเนี่ยสะอาดก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเห็ดเยื่อไผ่ที่ยุเพาะนะคะ เป็นสายพันธุ์จีนเนาะเขาจะมีกลิ่นค่อนข้างที่แรงกว่าสายพันธุ์ไทยนะคะ เวลานำไปทำอาหารเนี่ยยุแนะนำว่าให้นำมาแช่น้ำเปล่าทิ้งไว้นะคะ อย่างน้อยประมาณสัก สิบห้า นาทีก่อนนะคะ แล้วนำไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาดสัก สองสาม รอบนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็นำมาตัดโคนต้นทิ้งไป แล้วก็หั่นตรงที่เป็นในส่วนของก้านดอกนะคะ เป็นท่อนๆนะคะ แล้วเราก็นำไปลวกกับน้ำร้อนนะคะ อย่างน้อยประมาณสัก สองถึงสาม น้ำนะคะ เพื่อให้กลิ่นของเขาเนี่ยจางลงสำหรับเมนูอาหารที่จะนำน้องเห็ดเยื่อไผ่ไปใส่นะคะยูแนะนำว่าเป็นเมนูที่เป็นพวกต้มแซ่บต้มยำอะไรแบบนี้ดีกว่า เพราะว่ามันจะมีเครื่องเทศแรงแล้วก็จะช่วย กลบกลิ่นของน้องเห็ดเยื่อไผ่ได้ดีนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะเพาะเห็ดเยื่อไผ่ก็สามารถไปดูคลิปที่ยูลงไว้ได้เลยนะคะ ตั้งแต่การเพาะเห็ดเยื่อไผ่นะคะ แล้วก็มาอัปเดตเป็นน้องเห็ดที่เป็นแบบดอกตูมๆแล้วก็มาจะเป็นคลิปนี้นะคะ ที่เราจะอัปเดตเป็นคลิปน้องเห็ดที่บานแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปดูกันได้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ยุและบะหมี่รีวิวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ